เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทย กับศูนย์ข่าววิทยุ ม.ก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุ ม.ก. สงขลาค่ะ เทศบาลเมืองเบตง จังหวัดยะลา ติดตั้งประดับโคมสีแดงต้อนรับเทศกาลตรุษจีน นายธงชัย เทพรอด ปลัดเทศบาลเมืองเบตง รักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีเมืองเบตง ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาลเมืองเบตง ดำเนินการติดตั้งประดับโคมไฟตรุษจีน บริเวณบันไดทางขึ้นพิพิธภัณฑ์เมืองเบตง จนถึงบริเวณประติมากรรม 111 ปี ร้อยรวมใจเมืองเบตง เป็นมือสองข้างขนาดใหญ่ประกบติดกันเป็นรูปหัวใจ เนื่องในโอกาสต้อนรับเทศกาลตรุษจีน ประจำปี 2566 เพื่อสร้างความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยวที่มาเยือนในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ใกล้จะมาถึง และเพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลแก่พี่น้องชาวเบตง จะทำให้ในยามค่ำคืนสวยงาม สว่างไสวไปด้วยแสงจากโคมไฟจีนสีแดง บริเวณบันไดใจกลางเมืองเบตง จะมีแสงโคมไฟสวยงาม เด่นตระการตาเป็นอย่างมาก ชาวเบตงและนักท่องเที่ยวเตรียมมาถ่ายรูปเช็คอินกันได้ นอกจากนี้ทางเทศบาลเมืองเบตง ได้ขอเชิญชวนชาวไทยเชื้อสายจีน ร้านค้า ห้างหุ้นส่วน บริษัทต่างๆ ของชาวไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่อำเภอเบตง ร่วมกันทำความสะอาดหน้าบ้าน ประดับประดาโคมไฟเพื่อความเป็นสิริมงคล และเป็นการต้อนรับเทศกาลตรุษจีน ปี 2566 ที่ใกล้จะมาถึงนี้ วินีนาถ สุรกำแหง ศูนย์ข่าววิทยุ ม.ก. สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน